ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนาของแม่นรินทร์ วันที่ 10 มกราคม 2568 แนวทางลาวพัฒนางวดนี้ วิ่งรูด 2 กับ 4 ฟัน 42 ชุด 3 ตัว 247 เจาะ 52 43 92 27 36 และ 39 ชุด 3 ตัว 041 ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดยแม่นรินทร์ บารมีมหาเฮง
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ